ของ อีกมากมายนะครับ แต่ที่สำคัญเรื่องรุมเร้าเรื่องใหญ่ที่จะจ่อลุงตู่ก็คือเรื่องของปมการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเจาะลึกกันครับ
ซิมคอนโดสร้างเสร็จพร้อมโอน สองร้อยหกสิบห้า ห้อง ติดห้างแมคโคร จังหวัดนครราชสีมา ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน ห้า ปี อยู่ใจกลางเมืองสะดวกสบาย เดินทางเข้าออก สี่ ทิศทาง ห้องกว้างกว่า ใหญ่กว่า สี่สิบสี่ ตารางเมตร จองด่วน เหลือจำนวนจำกัด โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ สาม หก ห้า แปด
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเชิญชวนผู้ประกอบการไทยรุ่นใหม่เข้าร่วมโครงการหลักสูตรครบเครื่องเรื่องการค้าออนไลน์ by เอ็น อี เอ รุ่นที่ สี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ ณ ห้องบอลรูม หนึ่งถึงสอง โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ จังหวัดภูเก็ต สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการโครงการดังกล่าวตามนโยบายของท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่ออบรมให้ความรู้ด้านการค้าออนไลน์อย่างครบวงจร